จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำแกงพริกปลาทูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะใช้ปลาทูหนึ่งกิโลค่ะ เลือกตัวที่มันอวบๆอ้วนๆเลยนะ ตัวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องแกงพริกค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องแกงพริกทางใต้นะ แล้วก็กะปิค่ะ แกงพริกอุ๋ยใช้สองช้อนนะ แล้วก็กะปิครึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็จะมาดูส่วนของเครื่องค่ะ ก็จะมีใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดงหั่น ใบยี่หร่า สำหรับใบยี่หร่า ส่วนที่เป็นใบที่อยู่ใบเล็กหรือยอด เราจะใส่ทั้งใบค่ะ ส่วนใบใหญ่นะ ให้นำมาหั่นค่ะ นี่เลยนะ หั่นท่อนขมิ้นค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ เรามาจากการทำปลาของเรากันก่อนเลยค่ะ ปลาทูนะ หลังจากที่เราควักไส้ควักพุงควักเหงือกเขาออกเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วให้เราใช้มีดนะ หั่นที่หัวแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะ เอาหั่นเลยค่ะ หั่นตรงคีบตรงนี้ออกเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เรายัดเนาะ หัวลงไปเลย นี่เลยค่ะ ท้องปลาทูจะได้ไม่แตก ท้องปลาทูจะได้สวยๆนะ นี่เลย ให้นำน้ำนะ ขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้น้ำนะ คนส่วนของพริกแกงกับกะปิให้เข้ากันค่ะ เขาจะได้ละลายเข้ากันได้ดีนะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ให้นำขมิ้นค่ะ หั่นแว่นแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติค่ะ เกลือ ใส่ อุ๋ยจะใส่สักสองช้อนชาค่ะ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนนะ เราก็สามารถชิมได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วแกงพริกหรือเมนูทางใต้เขาก็ไม่ค่อยเน้นน้ำตาลนะ แต่การที่อุ๋ยปรุงรสโดยที่อุ๋ยไม่ใช้ผงชูรสเนี่ย อุ๋ยว่าถ้าเราใช้น้ำตาลทรายเป็นตัวช่วยตัดสักเล็กน้อยนะ มันจะทำให้แกงของเรามีความกลมกล่อมขึ้นนะ คือไม่ได้แบบเค็มโดดอย่างเดียวเลยนะ นี่เลยค่ะ ให้ใส่น้ำตาลทรายไปสักครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ไม่ได้ทำให้เมนูเราหวานขึ้นเลยนะ เราใส่เพื่อต้องการตัดรสให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราชิมรสแล้วนะหรือว่ามันขาดเค็มเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกหน่อยนึง นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย และใส่ใบยี่หร่าที่เราหั่นนะใบใหญ่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะใบเขาค่อนข้างที่จะออกแก่นะ เดี๋ยวเราจะต้มเพื่อให้เขานิ่มเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะ ใบยี่หร่าของเราก็สุกนิ่มดีแล้วค่ะ ให้เราหลีเป็นไฟอ่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เดือดนะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของปลาทูลงไปค่ะ เพราะถ้าเราใส่ไปที่เขาเดือดจัดเนี่ยปลาทูของเรานะ แน่นอนค่ะว่าเขาเละแน่ๆ นี่ค่ะ ให้เราค่อยๆใส่ลงไป แล้วเราก็มาใส่ ใบยี่หร่า พริกแดง ใบมะกรูดส่วนที่เหลือนะ ใส่ไปให้หมดเลย เราจะใช้ไฟอ่อนในการต้มนะ เพื่อไม่ให้ปลาของเราเละค่ะ ปิดฝาเลยนะ รอให้ปลาสุกค่ะ หลังจากที่ปลาทูสุกแล้วนะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ สำหรับแกงพริกปลาทูใส่ใบยี่หร่าของก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ